ทุกคนครับก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราก็มีนัดกันตอน 20 นาฬิกาของคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา stream นะครับ แจกปลากันเนาะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเอาปลาขึ้นนะครับ ก็เป็นปลาที่เรียกได้ว่า ผมค่อนข้างชอบนะ ชอบมากเลยด้วย ก็คือไม่ใช่คอปนะครับ อันนี้คือเอามาแบบเป็นพล็อตประกอบเฉยๆนะครับ คือวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเอาปลาบ่อนี้ขึ้นนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นบ่อที่เรียกว่าผมชอบมากแล้วก็รักมากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่า เขาให้มา <laughs> เขาให้ผมมานะครับ ให้มาทำนะครับ ก็จะเป็นคอกนี้ครับเฮลบอย หางจะเป็น star นะครับ หางเป็น star tail เนาะ นี่ให้คนดูนะครับ เคยอัพ ให้ทุกคนดูแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเขาโตแล้ว มันจะมีกาแล็กซี่อยู่ด้วย ก็คือผมเนี่ยเอาจากบ่อที่มันไม่ค่อยโตนะครับ แล้วก็มาโยนไว้นะครับ มันเป็นพวกหางปลาอะไรเงี้ย แต่เราดูแล้วแนวโน้มอนาคตเขาดีนะครับ ผมก็จะมาโยนไว้นี่ไง พวก multicolor พวกกาแล็กซี่อะไรเงี้ย ผมก็จะมาโยนไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะคัดปลาขึ้นก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวมาดูว่าตัวสวยๆเนี่ย มันดูยังไงแล้วก็เป็นยังไงนะครับ ถึงจะราคาแพงอยู่นะผมจะมาบอกนะครับสำหรับปลาสายเฮลบอยหาง star tail เนาะหรือว่าเฮลบอยโคนขาว แล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็คัดปลาขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะคัดปลาเฉพาะตัวผู้ให้ทุกคนดูแล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าปลาสีแดงแล้วก็แบบไหนนะครับ ถึงจะราคาดีนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมของต่างชาติหรือว่าในประเทศเนี่ย ผมจะเอาให้ทุกคนดูว่าสีประมาณไหนเนาะทุกคนเดี๋ยวผมจะคัดให้ดูแต่ตัวผู้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มคัดเลย ครับตอนนี้ผมก็คัด ขึ้นมาเสร็จแล้วเนาะก็มีตัวเมียมาด้วยน่าจะประมาณ2ตัวมั้งผมกลัวแบบไปลืมนะครับในคอกก็คือปลาพวกนี้นะครับผมเห็นว่าเกรดดีนะครับตะเกียบสวยแล้วก็หาง เป็นสีขาวทุกคนผมก็เลยเก็บไว้นะครับ ก็เขาจะบางตัวเนี่ยอาจจะลอกแดงหรือบางตัวอาจจะใส ได้นะครับในอนาคตเนี่ยผมจะให้ดูตัวไหนที่มันอาจจะใสได้หรือว่าไม่ใสก็ได้นะครับแต่ผมจะขึ้นเผื่อไว้ จะเป็นแบบสีประมาณนี้เนาะถ้าตัวออกเป็นคล้ายๆโค้ยอะไรเงี้ย สีเขาอาจจะใสได้นะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาที่ ถ้าราคาแพงเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม
นี่นะครับนอกจากรูปทรงแล้วนะเราต้องคำนึงถึงสีด้วยในเฮลบอยเนี่ยยิ่งตัวสีแดงครับตัวเนียนแบ่งเป็นชั้นสีเนี่ยจะยิ่งดีนะครับก็คือตัวสีแดงแต่หางแบบเป็นสีแบบ สีขาวหรือว่าสีเงินอะไรเงี้ยก็จะราคาดีนะครับลองสังเกตดูนะครับหรือบางตัวเนี่ย หางแบบเป็นแฉกๆคล้ายๆดวงดาวเนี่ยจะแบบสังเกตได้ตัวเนี้ย หางจะแบ่งเป็นแฉกๆเลยครับ ถ้ามันกลางนะ โอเค คือตัวนี้มันไม่ให้ดูทุกคน นี่แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สมบูรณ์แบบเลยทุกคนก็คือตัวแดงแป๊ดแล้วก็หางสีขาว โคนขาวอะไรประมาณนี้ สำหรับไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอากลับไปเลี้ยงต่อเพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหัวปลาขึ้นก่อนเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้2ทุ่มมีไลฟ์สดแจกปลานะครับ แจกใน stream ด้วย แล้วก็มีแจก copper ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ แจกทั้งหมดวันนี้ 4 คู่นะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย